พ่อเทศกันเมื่อกี้ค่ะ บอกว่าตอนที่โยมกราบหลวงพ่อก็รู้สึกเหมือนได้กลับ บ้านตัวเองมีปิติน้ำตาไหลตลอดค่ะ
มีปิติมีอะไรใช่ไหม
มีปิติน้ำตาไหล
โอ้ จริงๆแล้ว ความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยนะ ถ้าพูดไปแล้วนี่ เรื่องราวและความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับภพอันเป็นพวกกายทิพย์ซึ่งเป็นญาติพี่น้องหรือมีความสัญญาต่อกันเนี่ย ในอดีต ถ้าย้อนกลับไปดู ในเรื่องของชีวิตหนึ่งของคนเนี่ย กับการไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะลากพ่อลากแม่ลากพี่ลากน้องเนี่ย ไปเกิดพร้อมกัน บางทีลูกไปเกิดเป็นมนุษย์แต่พ่อแม่เนี่ยยังอยู่ในโลกของเทวดาอยู่เลย หลานน้อยๆลูกน้อยๆก็ยังอยู่ในกลุ่มของพวกเทวดาอยู่เลย แต่คนหนึ่งได้ระยะเวลาการไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เหตุผลมันอยู่ที่ว่า ท่านทั้งหลาย มีชีวิตและมีชีวิตครอบครัวหนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลจากโลกมนุษย์มาก และไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ ได้ซ่อนตัว อยู่ใกล้พระอาราม วันวันหนึ่งเขาจะมาเฝ้าชะเง้อ อยู่กับพระอารามนี้ แล้วก็คอยชำเลืองสอดสายตาไป ว่า เหมือนกับจะหาใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเดินทางมาเนี่ย ในแต่ละวัน สายตาที่ทอดไปเนี่ย หน้าประตูอารามนั้นเนี่ย ยังให้ทวยเทพเทวดากลุ่มหนึ่งเนี่ย เกิดความสงสัยว่า ในแต่ละวันในแต่ละเวลา ทำไมจะต้องมานั่งคอยนอนคอย ทั้งที่ก็รู้ว่ามันคือมีทั้งแดดมีทั้งอากาศ และมันก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ทำไมหนอเทวดาคนนี้ จึงเฝ้าแต่นั่งคอยชะเง้อไป เหมือนกับคล้ายๆว่าจะคอยใครสักคนหนึ่ง ยังไงอย่างนั้น พอแต่หมด วันเวลาแล้วก็ลุกออกไป แต่แล้วอยู่ๆ ลุกขึ้นตอนเช้าก็โผล่มาใหม่ มานั่งอยู่ที่จุดเดิม มาทำความรู้สึก เหมือนกับทุกครั้งที่เขานั่ง มองไป มองไป อยู่ไม่คลาดสายตาว่า ไม่รู้ว่ามองหาอะไร และอะไรมีความสำคัญสำหรับบุคคลนี้มาก ถึงทำให้เขานั้นเนี่ยนั่งมอง อยู่อย่างนี้ ตลอดทั้งกลางวัน และก็ทุกวัน อดรนทนไม่ได้ เทวดาอยู่เคียงอยู่ข้างๆ ก็เลยเข้าไปถาม กับเทวดา ที่อยู่ ที่นั่งอยู่นั้นเนี่ย นี่เธอ ทุกวันเวลาฉันเห็นเธอเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้ ทอดสายตาไปข้างหน้า เหมือนกับประสงค์ว่าจะคอยใครสักคนหนึ่งเนี่ย เธอช่วยบอกฉันหน่อยไหม ว่าเธอนั้นเนี่ยคอยใคร ท่านเทวดา พวกดิฉันนี้เนี่ย เคยทำสัญญาเอาไว้ ก่อนที่คนคนหนึ่ง จะเดินออกจาก ชีวิตของฉันไปเกิดในโลกมนุษย์ ในวันนั้นเนี่ยเขาให้สัญญาฉันว่า ให้ยายนี่เนี่ย คอยอยู่ตรงนี้นะ เขาไปไม่นานหรอก เดี๋ยวเขาก็ มาพร้อม โภชนะข้าวปลาอาหาร วันแล้ววันเล่า ตั้งแต่คำให้คำมั่นสัญญาปานนี้นี่ ซึ่งคนในครอบครัวของฉันนี่ถ้านับได้ก็น่าจะ 30-40 ปีแล้วแหละ ท่านเทวดา และช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ จะมีความสมบูรณ์ที่สุด กับการได้เดินทางไป ในโลกมนุษย์ และวัยขนาดนี้เนี่ย มันก็คงไม่ขาดเขินในทรัพย์ ดิฉัน ก็เลยมายืนอยู่มานั่งคอย กับสถานที่ตรงนี้ ทุกวันเวลาอย่างนี้โอ้ เป็นอย่างนั้นหรือ เอาอย่างนี้ ลูกสาวของยายนี่นะลูกสาวของเธอเนี่ยชื่ออะไร และอยู่ที่ไหน และอาชีพอะไร ถ้าฉันรู้เนี่ยถ้าเรารู้เนี่ย เราจะได้ ช่วยบอกให้ ลูกของดิฉันนี้ชื่ออย่างนี้อาชีพอย่างนี้ตอนนี้อายุขนาดนี้แล้ว โอ้ถ้าบอกรายละเอียดอย่างนี้ก็หาไม่ยาก แล้วถ้ารู้แล้วเนี่ยถ้าตามรู้แล้วเนี่ยให้บอกเขาว่าอย่างไร ถ้าไปเจอเขาให้บอกเขาว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อนี้ รอคอย และต้องการบุญกุศลจะไปเกิดใหม่ ถ้าเขามีความพร้อมแล้ว ก็ขอให้เขานั้นมาทันที เพราะระยะเวลาการไปเกิดนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีบุญกุศลติดไม้ติดมือไปเลยนี้เนี่ย การไปเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย มันจะลำบากอย่างแสนสาหัส ให้ช่วยเขาบอกตามนี้ด้วย ให้ช่วยบอกเขาตามนี้ด้วย ก็ปรากฏว่าเทวดาเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยก็เลยเหาะไปเลย พอไปถึงก็บอกว่าเฮ้ย เอ็งชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหมก็บอกว่าใช่ เนี่ยมียายคนหนึ่ง เขาให้ข้ามาถามเองไง มาบอกเองไง บอกว่าเขาจะไปเกิดใหม่แล้วนะ แต่เขายังขาดบุญกุศล ซึ่งคนในครอบครัวเนี่ยที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ตอนนี้มีปัจจัยเงินทองแล้วเนี่ยก็ช่วยสงเคราะห์ เพราะว่าการไปเกิดเป็นมนุษย์นี้เนี่ย มันจะต้องอาศัยบุญเนี่ย เป็นเครื่องเดินทาง เหตุที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าการไปเกิดของหมู่สัตว์โลกเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะเจาะจงเนี่ย คนนี้ต้องไปเกิดกับคนนี้ คนนี้ต้องไปเกิดกับคนนี้เนี่ย มันก็เป็นไปไม่ยาก เพราะว่าการเกิดของปวงสัตว์เนี่ย บางทีมันก็แย่งกันเกิด ทั้งที่บุคคลผู้รับการเกิดจริงๆเนี่ยก็มีน้อย แต่คนที่จะไปเกิดจริงๆเนี่ยมันต้องแย่งกัน เขาเรียกว่าการแข่งขันกันเกิดเนี่ยมันต้องแย่ง ใครมีสีมือก็ได้ คนไม่มีสีมือก็พลัดตกลงไป อาจจะไปเกิดเป็นอยู่ในท้องหมาท้องแมวก็ได้ ข้าเลยมาบอกเองให้เองนั้นเนี่ย ช่วยทำกุศลให้ด้วย พอผู้หญิงคนนี้ได้ทราบข่าวอย่างนั้นแล้วก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจ เดินทางมาในวัดแล้วก็ประกาศบอกเลยว่าจะสร้างกุศลใหญ่ในลักษณะอย่างนี้ แต่ไม่รู้หรอกนะว่า ทำไมใจมันอยากสร้าง เนื้อหาสาระและเหตุผลนั้นเนี่ย มันถูก กำหนดถูกความรู้เนี่ยอยู่ที่จิตใจ ฉะนั้นเทวดา เขาจะไปกระซิบกระซาบบอกให้คนทำบุญทำกุศลเนี่ยเขาไม่พูดออกมา ให้เราได้ยินโปมๆอย่างนี้หรอก เขาจะเป็นผู้อธิบายเพื่อให้จิตใจนั้นเนี่ยได้รับรู้ และก็นำไปปฏิบัติ พอถึงเวลาแล้ว บุคคลที่เทวดาเนี่ย ไปบอกข่าวนี้เนี่ยก็จะมาแจ้งเหตุว่า ดิฉันจะเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาสร้างกุฏิ สร้างวิหารสร้างพระพุทธรูป อย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อพระคุณเจ้าได้ฟังแล้วก็ เอา ตามเจตนาที่เทวดาเนี่ยมาบอกเอาไว้เนี่ยดีเลย มาคืนนี้เนี่ยเทวดามาเข้าความฝัน <coughs> บอกว่า จะมีคน ใจบุญเนี่ย เขาจะมาทำการก่อสร้าง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย ขอให้พระอาจารย์เนี่ย คอยชี้ตำแหน่งบอกเขาด้วยว่าสร้างตรงไหน ส่วนกับผมเองเนี่ยก็จะขอบอกคร่าวๆว่าเนินดินตรงนั้นเนี่ย ให้บอกเขาไปด้วย ทำไมครูบาอาจารย์เนี่ยถึงรู้ว่า <coughs> จะมีคนสร้างบุญ ในลักษณะเช่นนี้ แรง ปู่ย่าตายาย ที่จะไปจุติใหม่ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์เนี่ย ยังไงเขาก็มีอิทธิปาฏิหาริย์โน้มน้าวทำให้ ทวยเทพเทวดาและพระแม่ธรณีเนี่ย ช่วยกระซิบกระซาบช่วยผลักดัน ให้เครือญาติของเขานี้เนี่ยทำเจตนาอันนี้เนี่ยให้สำเร็จประโยชน์ การที่ว่าครูบาอาจารย์หรือว่าพระคุณเจ้าจะไม่รู้เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ เหตุที่มาของเรื่องนี้ มันก็มาจาก ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย มันเกิดความพอดี ในบุญในบารมี ในกุศลและสถานที่ อันนี้ขออธิบาย ไว้ในลักษณะเช่นนี้